LAB ห้า การสร้างแบบจำลองพื้นผิวนะคะ สร้างโฟลเดอร์ขึ้นมาใน อาร์ ที ArcGIS นะคะ ตั้งชื่อว่า Inter ค่ะ นี่ค่ะ หลังจากนั้นเปิดข้อมูลกาญจนบุรีขึ้นมานะคะ เลือก Spot ค่ะ นี่ค่ะ เราสามารถคลิกดูข้อมูลโดยคลิกขวา Open Attribute Table นี่นะคะก็จะขึ้นตารางข้อมูลของ Spot ขึ้นมานะคะ ต่อไปนะคะเราจะทำการ ไอ ดี ดับเบิลยู กันนะคะ คลิกที่ ArcToolbox ค่ะ เลือก Spatial Analysis Tool นะคะ Interpolation ค่ะ ไอ ดี ดับเบิลยู ค่ะ ในช่อง Input นะคะทำการนำเข้าข้อมูล Spot ค่ะ ตรง Z Value Field นะคะ เลือกเป็น Elevation ค่ะ Output Raster นะคะ เซฟใส่ในไฟล์ Inter ที่เราสร้างไว้นะคะ ในช่อง Output Cell Size นะคะ ปรับเป็น สี่สิบ ค่ะ กดโอเคค่ะ รอประมวลผลสักครู่นะคะ นี่นะคะ เมื่อประมวลผลเสร็จแล้วก็จะได้แบบนี้ออกมานะคะ จากนั้นก็ลากข้อมูลโพวินเข้ามาค่ะ นี่ค่ะ นี่ค่ะ หลังจากนั้นก็เปิด ไอ ดี ดับเบิลยู ขึ้นมาอีกครั้งนะคะ ลากข้อมูล Spot เข้ามาในช่อง Input ค่ะ ตรง Z Value Field ก็เลือกเป็น Elevation ค่ะ Output Raster นะคะ ก็ทำการเซฟใส่โฟลเดอร์ Inter นะคะ ตรง Output Cell Size ก็ปรับเป็น สี่สิบ ค่ะ หลังจากนั้นคลิกที่ Environment นะคะ ตรง Processing Extent นะคะ เลือกเป็น Same as Layer Province นะคะ ที่ Raster Analysis ค่ะ ตรง Mask ก็เลือกเป็น Province ค่ะ หลังจากนั้นกดโอเคค่ะ โอเคค่ะ รอประมวลผลสักครู่นะคะ นี่นะคะ เมื่อประมวลผลเสร็จแล้วก็จะได้ไฟล์ออกมาเป็นแบบนี้ค่ะ ต่อไปนะคะ เป็นการทำ Natural Neighbor นะคะ ไปที่ ArcToolbox ค่ะ Spatial Analysis Tool นะคะ เลือก Natural Neighbor ค่ะ ทำการ Input ข้อมูล Spot นะคะ ตรง Z Value Field เลือกเป็น Elevation ค่ะ Output Raster นะคะ ก็ทำการ Save ค่ะ ตรง Output Cell Size ก็ปรับเป็น สี่สิบ ค่ะ กด หลังจากนั้นก็คลิกที่ Environment นะคะ Processing Extent ค่ะ เลือก Same as Layer Province นะคะ Raster Analysis ค่ะ ตรง Mask เลือกเป็น Province ค่ะ กดโอเคค่ะ โอเคค่ะ รอการประมวลผลสักครู่นะคะ จะได้ผลลัพธ์ออกมาเป็นแบบนี้นะคะ ค่ะ ต่อไปนะคะเป็นการ spline ค่ะ ไปที่ ArcToolbox ค่ะ เลือก Spatial Analysis Tool นะคะ เลือก Spline ค่ะ ช่อง Input นะคะ เลือกข้อมูล Spot ค่ะ ตรง Z Value Field นะคะ Elevation ค่ะ ทำการ เซฟข้อมูลนะคะ Output Cell Size ก็ปรับเป็น สี่สิบ ค่ะ ตรง Spline Type นะคะ ก็เลือก Regularized นะคะ Regularize จากนั้นก็เลือก Environment นะคะ Processing Extent ค่ะ เลือก Same as Layer Province ค่ะ Layer Raster Analysis ค่ะ Mask เลือก Province นะคะ กดโอเคค่ะ หลังจากนั้นโอเคค่ะ รอการประมวลผลสักแป๊บหนึ่งนะคะ นี่นะคะ เมื่อทำเสร็จแล้วก็จะได้ออกมาเป็นรูปแบบนี้นะคะ ต่อไปนะคะเป็นการ spline วิธีที่สองนะคะ เปิด spline ขึ้นมาค่ะ Input Point นะคะ Spot ค่ะ Z Value Field นะคะ เลือกเป็น Elevation ค่ะ โอ้ย Save File นะคะ Output Cell Size ตั้งค่าเป็น สี่สิบ ค่ะ Spline Type เลือกเป็น Tension ค่ะ Environment นะคะ Processing Extent ค่ะ Same as Layer Province ค่ะ Raster Analysis ค่ะ เลือกเป็น Province เหมือนกันค่ะ โอเคค่ะ หลังจากนั้นก็โอเคค่ะ แล้วก็รอการประมวลผลนะคะ นี่ค่ะ เมื่อเสร็จแล้วก็จะได้ออกมาเป็นแบบนี้นะคะ ต่อไปนะคะ เป็นวิธีอีกวิธี Kriging นะคะ ไปที่ Arc Toolbox ค่ะ จากนั้นเลือก Kriging นะคะ เลือก Spot ค่ะ Z Value Field นะคะ เลือกเป็น Elevation ค่ะ แล้วก็ทำการเซฟไฟล์นะคะ แล้วก็ไปที่ Environment ค่ะ Processing Extent ค่ะ Same as Layer Province ค่ะ Raster Analysis ค่ะ Mask Province ค่ะ ตรง Output Cell Size ใส่ค่าเป็น สี่สิบ ค่ะ จากนั้นกดโอเคค่ะ รอสักครู่นะคะ ค่ะ เมื่อเสร็จแล้วก็จะออกมาแบบนี้นะคะ ต่อไปเป็นวิธี สิบ ค่ะ ไปที่ Arc Toolbox ค่ะ เลือก สิบ ค่ะ ในช่อง Input ลากข้อมูล Spot เข้ามาค่ะ ตรง Z Value Field เลือกเป็น Elevation ค่ะ Output Raster Save File นะคะ Output Cell Size เลือกเป็น สี่สิบ ค่ะ หลังจากนั้นก็ environment นะคะ output แล้วก็ processing extent ค่ะ same as layer province ค่ะ Raster analysis ค่ะ Mark province โอเคค่ะ โอเคค่ะ รอการประมวลผลนะคะ นี่นะคะ เมื่อเสร็จแล้วก็จะออกมาเป็นแบบนี้นะคะ ซึ่งเราสามารถกำหนดค่าได้นะคะ ตรงนี้ นี่ค่ะ เราสามารถกำหนดค่าตรง polynomial order ตรงนี้นะคะ นี่ค่ะ สมมติกำหนดค่าเป็น สอง นะคะ ตัวอื่นก็เลือกเหมือนเดิมนะคะ นี่ค่ะ ตรงนี้นะคะเราสามารถเลือกกำหนดค่าได้ถึงสูงสุดถึง สิบสอง นะคะ ค่ะ จากนั้นกดโอเคค่ะ รอการประมวลผลสักครู่นะคะ นี่นะคะ เมื่อเราใส่ค่าเป็น สอง เราก็จะได้ออกมาเป็นแบบนี้นะคะ ค่ะ ต่อไปนะคะ เป็นวิธี Topo to Raster นะคะ ทำการเปิดชั้นข้อมูล ในกาญจนบุรีเข้ามานะคะ เปิดข้อมูล Province ค่ะ แล้วก็เปิดข้อมูล Contour ค่ะ Stream ค่ะ นี่นะคะ จะได้ออกมาเป็นแบบนี้นะคะ หลังจากนั้นไปที่ ArcToolbox ค่ะ เลือก Topo to Raster ค่ะ ทำการลากข้อมูลที่เราลากมาวางนี้นะคะ นี่ค่ะ Spot Stream Contour Province ค่ะ ลากมาวางใน Input นะคะ แล้วก็ทำการเปลี่ยน field ของ Spot ตรงนี้เป็น Elevation ค่ะ Type เป็น Point Elevation ค่ะ Stream นะคะ ให้เลือกตรงนี้ ตรง Type เป็น Stream ค่ะ Contour นะคะ ให้เลือกเป็น ตรง Type เป็น Contour นะคะ เลือก Field เป็น Elevation ค่ะ Province นะคะ เลือก Type เป็น Boundary ค่ะ จากนั้นไปที่ Environment ค่ะ Processing Extent ค่ะ Same as Layer Province ค่ะ Raster Analysis ค่ะ Mark Province โอเคค่ะ ปรับตรง Output Cell Size เป็น สี่สิบ นะคะ หลังจากนั้นกดโอเคค่ะ รอสักครู่นะคะ ค่ะ เมื่อ ประมวลผลเสร็จแล้วก็จะออกมาเป็นแบบนี้นะคะ ค่ะ ต่อไปนะคะเป็นการ ต่อไปนะคะเป็นการสร้าง TIN ค่ะ ไปที่ Arc Toolbox ค่ะ เลือก ทรี ดี Analysis Tool นะคะ เลือก TIN Management ค่ะ Create TIN ค่ะ ในช่อง Output ก็เซฟงานไว้ในโฟลเดอร์ของเรานะคะ ช่อง Input นะคะ เลือกข้อมูลเข้ามาค่ะ ตรงข้อมูล spot เลือกเป็น Elevation นะคะ ช่อง เอส เอฟ Type นะคะ ที่ spot เลือกเป็น Mass Point ค่ะ ตรง Tag Field นะคะ เลือก Elevation ค่ะ Province นะคะ ตรงนี้เลือก None ค่ะ เอส เอฟ Type นะคะ เลือกเป็น Hard Line ค่ะ Stream นะคะ ตรงนี้เลือกเป็น None ค่ะ เอส เอฟ Type เลือกเป็น Soft Line ค่ะ Soft Line ค่ะ Contour นะคะ ตรงนี้เลือกเป็น Elevation กับ Hard Line จากนั้นกดโอเคได้เลยค่ะ รอสักครู่นะคะ นี่ค่ะ เมื่อเสร็จแล้วภาพที่ได้จะออกมาเป็นแบบนี้นะคะ จากนั้นนะคะ คลิกขวาที่ TIN ค่ะ Property ค่ะ ไปที่ Symbology ค่ะ ทำการติ๊กเครื่องหมายถูก ที่ Edge Type ออกนะคะ จากนั้นกดโอเคค่ะ แล้วทำการ zoom in เข้าไปนะคะ นี่นะคะ เราก็จะเห็นภาพเป็นชัดเจนเป็นเหมือนสามมิติขึ้นมานะคะ นี่ค่ะ ค่ะสำหรับบท lab ที่ห้านะคะ ก็จบเพียงเท่านี้ค่ะ ขอบคุณค่ะ